เออ เอ้ยลื่น ทางซ้ายสุดไปแล้วนะ อีกนิดเดียวครับดูดิ เออ เออ ลงแล้ว ยับเออ เออ ปาทิ้งชนระเบิดตัวจริงเสียงจริงตัวเป็นเป็น เป็นตัวจริงตัวเป็นเป็นปาทิ้งสับระเบิด ดันช่วยหน่อยดูช็อตเด็ดๆเอออุ้ยแรง โอ้เฮดโอเจ็ดสี่ หมดกำลัง อย่าหมดนะหมดแล้ว อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งอ่ะ อ้าวหกล้อลงเลยครับ งานนี้มันแน่นอน โอ้ดูท่าสี่ยวนยืน โอ้ <laughs> นี่ครับ ได้ปลาไหลไปสี่ห้าตัวแล้วนะ เว้ยหน้าทิ่ม โอ้ ผสมที่ต้มนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูพี่ร็อก ร้อยเก้าห้าครับหก เอช อี หนึ่ง เดี๋ยวขึ้นบ่อให้ดูครับ โอ้ ดูหน้าเริ่มทิ่มไปแล้วนะ เต็มเต็ม อ้าวมาดูเสียพงขึ้นไหวไหม เออ เอ้ยลื่น เรียบร้อยครับ สบายสบาย สไตล์พี่ร็อก เออ เออ โอ้ ทางซ้ายสุดไปแล้วนะ เอาข้างโอ้โห นี่ ความยากง่ายของงานแต่ละงานครับ อ่า <laughs> ถอยไปอีก ถอยไปอีกไม่ถึง <laughs> เปิดประตูทางขึ้นไม่ได้ครับ ต้องมาขึ้นทางคนนั่งอ่ะ เออ เอาเลย ว้าว โอ้ ยับเยินยับเยิน มันแน่นอนงานนี้นะ ดูทางแมคโครตูดเกือบถึงพื้นแล้วนะ โอ้ อีกนิดเดียวครับดูดิ เอา ไหวไหม หก เอช อี อ่าคันนี้ หก เอช แอล นะ สองร้อยกับอีกห้าแรงแรงม้าครับรถน้องฟอร์ด น้องแน็กขับนะ มาดูสายโหดขับด้วยเอา เตรียมพร้อม เออ โอ้ยอีกตักหนึ่ง ใส่งานเมาเลยนะ เออ เออ ลงแล้ว ลงแล้วเออ เออ เรียบร้อยครับ มันงานนี้มัน โอ้แมคโครเราสุดไปข้างหนึ่งแล้วนะ เออดึงไปอีก โอ้ ยับเออ อ๋อ โอ้มันลึกเลยตรงนี้นะ โอ้ อ้าว ปาทิ้งสับระเบิด อย่างก้าวอ้าวจมซะแล้วโอ้ เออ โอ้โห ถอยพี่เหลี่ยมหนู มามามา โอ้เละแล้วนะตรงนี้นะ ที่โคลนลึกครับ เปิดที่ตมนะยืนใหม่ครับ อ่ะแต่งก่อนครับ จะเอาระดับตรงนี้นะ เอาระดับตรงนี้เป็นเป็นแนวครับ แต่งให้เรียบร้อยก่อนนะ เปิดขี้ตมไว้ มันเริ่มลึกแล้วครับ อืม ปาทิ้งสับระเบิดตัวจริงเสียงจริงตัวเป็นๆ
เป็นตัวจริง
ตัวเป็นๆปาทิ้งสับระเบิด เออ
ตัวจริงเสียงจริง
ของแท้เจ้าซูโม่เราครับ อ๋อ มา มา ตูด ตูดเริ่มเปื้อนแล้ว เปิดไปแนวนี้มาหน่อย เปิดลงมานี่ตรงนี้ลึก นี่ ต้องทำทางลงก่อนครับ เอา ได้ที่ยืนแล้ววะนี่ มา ได้ที่ยืนแล้ว
จริงยัง
เอาจริงแล้วไป เอาปลาชิดไปเรียบนู่นแล้วบัด ปลาทิ้งสับระเบิดครับ ลองทางแรกเลย เอา มุมนี้ชัดแจ๋วแหววเลยครับทีนี้ นี่ โอ้ ขี้ตมลึกนะ มุมนี้ขี้ตมลึก เดี๋ยวมาดูลีลาป๋า ดูลีลารุ่นใหญ่ ทำให้เด็กมาดู จัดหนักจัดเต็ม อีกตักหนึ่งครับ เออ ไหวไหม อ้าวเต็มแล้วครับ มาดูดันช่วยหน่อยดูช็อตเด็ดๆเออโอ้ยแรง โอ้ย เอช โอ เจ็ด ซี หมดกำลัง อย่าหมดนะหมดแล้ว โอ้โหร้อยแปดสิบแรงมาครับ ซูโม่ เอฟ สิบแปด เอฟ เอ็ม เอา เออ พาดลื่นแล้วว่าน่ะ อ่ากดหน่อยครับ งานนี้ถ่ายทำกันยาวๆครับ อ่าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ